ไหนครับ
นี่เครือต้นไม้ที่เหม็นๆอ่ะดมดูเหม็นไหม
เครือตดหมา
ครับ เหม็นไหม
ครับ
เนี่ยมันกินดีมากเลย
มีประโยชน์อะไรครับเครือตดหมาเนี่ย
ประโยชน์ดีมาก โปรตีนสูงครับ
เครือตดหมาเนี่ยครับ
ใช่โปรตีนสูงกว่าหญ้า หญ้าประมาณ 7-8% ตัวนี้25เลยครับ
เครือตดหมาเนี่ยครับ
ใช่25%ครับ
อ๋อ คือถ้าเรารู้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าหมดเลยเนาะ
ใช่ จนผมไม่ซื้อหัวอาหารให้กินใช่ไหมเพราะว่า เราเลือกใช้
ก้ามปู
กัมปูทั่วไป
ประโยชน์ของมัน
ประโยชน์ของมันก็มันมีโมลาสในนี้โมลาสคือน้ำตาล มันมีน้ำตาลมันทำให้อ้วนได้ แล้วก็เปลือกมันเปลือกของมันนี่มันเป็นเหมือนกากปาล์ม
กากปาล์ม
อย่างดีใช่ ก็ สรุปง่ายๆก็คือหัวอาหารชั้นเยี่ยมของฟาร์มนี้ครับ
เคล็ดลับเลย
<laughs> ครับ
ที่อื่นไม่รู้ให้กินหรือเปล่าแต่ที่นี่ให้กิน
ครับ เอาให้กินก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ
ครับผม
<laughs> มันประหยัดต้นทุนครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านหนองกงหมู่ที่1ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ ท่านผู้ใหญ่คนเก่งของเรานะครับวันนี้เรามาขอความรู้เรื่องการให้อาหารวัวแล้วก็ ตลาดวัวนะผู้ใหญ่เนาะ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวิธีการเลี้ยงวัวแนวคิดดีๆไปชมกันครับ
ครับ
อันนี้คือ
ใบตำลึงครับ
ใบตำลึง
ครับ
ท่านผู้ใหญ่ใช้ประโยชน์อะไรจากใบตำลึงบ้างครับ
ใบตำลึงมันเป็น ยาเย็นแล้วก็มันมีคลอโรฟิลล์สูง มันเป็นพืชสีเขียวที่มันมีคลอโรฟิลล์สูงมีประโยชน์เยอะ ตัวเนี้ยขนาดคนกินก็ยังได้ประโยชน์เยอะ
ครับผม
ครับใบตำลึง
ครับผม
ให้วัวควายกินได้ครับ
นี่ก็ให้วัวกิน แต่ว่าไม่ได้กินเป็นอาหารหลัก
ใช่กินเสริม
เป็นอาหารเสริม
เอาครับเนี่ย ง่ายมันก็กิน
ครับผม
ครับ
โอ้ <laughs> มีอะไรแปลกๆที่ให้วัวกินเพื่อสุขภาพบ้างครับผู้ใหญ่
ก็พืชเถาวัลย์ทั่วไปนะครับพืชเถาวัลย์ ไม่ว่าจะเป็น เครือตดหมาหรืออะไรก็คือกินได้หมด
อ๋อ
จะพวกเถาวัลย์น่ะมันมี ธาตุอาหารสูงกว่าหญ้าอีก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็ ที่ไปเรียนมาจากอสคเขาก็บอกมาอย่างนั้นแล้วก็สังเกตดูเวลาเอามาให้มันกินมันก็อ้วนอ้วนขึ้นเร็วด้วย
เถาวัลย์นี่นะ
ครับเถาวัลย์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นบอระเพ็ด
ๆบัวเพชรมันก็กินบางตัว
อ๋อ
ก็เวลาเราเอาวัวไปผูกไปอะไรเห็นบางคนเห็นวัวกินเถาวัลย์แล้วก็ดึงออกที่ไหนได้มันยังกำลังกินของดีเลย
อ๋อ
เถาวัลย์ก็เหมือนพวกถั่วฮามาต้าพวกอะไร
ครับผม
ถั่วเถาวัลย์เขต
อืม
ถั่วท่าพระถั่วฮามาต้า
ครับผม ครับผม
ตระกูลถั่ว แต่เถาวัลย์มันน่าจะสูงกว่าตระกูลถั่วอีกคุณค่าทางอาหารเพราะว่า
ครับผม
รองลงมาคือตระกูลถั่ว ถ้ามีตระกูลถั่วให้กินหญ้าแล้วเสริมตระกูลถั่วสักหน่อยดีมากเลยไม่ต้องให้กินหัวอาหาร
อืม เยี่ยมเลย
ครับ
อาหารชั้นดีเลย
อาหารชั้นดี
ครับ
ครบแล้ว
ไม่ต้องพึ่งอะไรแล้ว
ไม่ต้องพึ่งอะไร
ครับผมครับ
เจอต้นไม้ที่เหม็นๆดมดูเหม็นไหม
เครือตดหมา
ครับ เหม็นไหม
ครับ
เนี่ยมันกินดีมากเลย
มีประโยชน์อะไรครับเครือตดหมาเนี่ย
ประโยชน์ดีมาก โปรตีนสูงครับ
เครือตดหมาเนี่ยครับ
ใช่โปรตีนสูงกว่าหญ้า หญ้าประมาณ 7-8% ตัวนี้25เลยครับ
เครือตดหมาเนี่ยครับ
ใช่ 25% ครับ
อ๋อ คือถ้าเรารู้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าหมดเลยเนาะ
ใช่ จนผมไม่ซื้อหัวอาหารให้กินใช่ไหมเพราะว่า เราเลือกใช้
แล้ววัว
ไอ้วัตถุดิบที่มันแทนกันได้
ครับผม แล้ววัวมันก็กินด้วยนะ
กินดีมาก
เครือตดหมานี่นะ
ครับกินดีมากเลย
อันนี้ขึ้นเองทำธรรมชาติหรือว่าปลูกครับผู้ใหญ่
ขึ้นเองครับ ตรงนี้เป็นวัชพืช
อันนี้ท่านผู้ใหญ่ลงมือให้ดูเลยนะผู้ชมครับ
ครับ ว่าไม่มีทิ้งครับ
วัวกินได้หมดเลย
วัวควายกินได้หมด
อะไรที่เป็นพืชสีเขียวส่วนมากวัวจะกินได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม แล้วเห็นผู้ใหญ่ปลูกถั่วดินฝั่งนั้นด้วย
ครับ
ปลูกทำไมครับผู้ใหญ่ถั่วดินเนี่ย
ก็ปลูกไว้ขายเม็ดมัน
แล้วก็
ต้นก็ให้วัวควายกิน
แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นเอาเม็ดถั่วให้วัวกินเนาะ
ใช่ มันไม่คุ้มก็เหมือนเราเอาข้าวขายเราเอาฟางให้วัวควายกิน
ครับผม
<laughs> ก็
<laughs>
เราก็ ปลูกหนึ่งอย่างใช้ประโยชน์หลายอย่าง
ครับผม อันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยนะผมว่าเนาะ
ครับ
ครับผม วัวกินดีด้วย
กินดีด้วยเดี๋ยว จะให้กินทุกตัวเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง
อ๋อ
บ๊อบ
อืม มีทั้งเครือตดหมามีทั้ง ธรรมชาติเลย
ครับ
ที่เขาบอกว่าเวลาวัวควายมากินหญ้าแล้วเจ้าของมีความสุขจริงไหมผู้ใหญ่
ก็จริงครับ เพราะว่าเวลามันเคี้ยวนี่เราเนี่ยเคยดูนะเกลือต้นมา มันกินทั้งหมด
อืม
มาเองมาทางนี้
เหลือตรงนู้นนะครับ
เลยตอนนั้นเราจะให้ ทุกหย่อมหญ้าเท่าเทียมกัน
<laughs> สมภาค
เพราะเราประชาธิปไตย
โอ้ให้กิน
คอกวัวประชาธิปไตย
ขอให้ได้กินบ้างเนาะ
ใช่
ครับผม อืม เมื่อกี้ผู้ใหญ่พูดว่าผักใบเขียวแล้วก็เป็นพวก สายเถาวัลย์เนาะ
ใช่
แล้วกระถินใบเขียวเหมือนกันนะครับ
กระถินใบเขียวเหมือนกันแต่กระถินมันมีไซยาไนด์เยอะอย่างใบมันเงี้ยมันมีไซยาไนด์เยอะ
ใบมัน
ครับใบมันต้นมันสำปะหลังใช่
อ๋อต้นมันน่ะอ๋อ
พวกนี้กินได้ครับแต่ต้องให้แห้ง
ให้แห้ง
ให้แห้งมันจะเกิดประโยชน์มันเทียบเท่าหัวอาหาร ถ้าแห้งแต่ถ้าเปียกหรือยิ่งตอนเช้าด้วยไม่แนะนำให้กินเพราะว่ามันมีสารไซยาไนด์สูงมันทำให้วัวเบื่อวัวเมาวัวตายได้
อ๋อ
ถ้ากินเยอะๆ ช่วงเช้า
ครับผม
ช่วงที่น้ำค้างตกมาเปียกๆมันทำปฏิกิริยากับใบกระถินยอดกระถินกับใบมันสำปะหลัง
ครับผม
พวกนี้แต่ถ้าตากแห้ง คือคุณภาพดีที่สุดครับดีมากเทียบเท่าหัวอาหารเขาไปบดทำหัวอาหารได้
ของดีเลย อ๋อ ครับผม อืม ครับผม
หรือบางคนเขาเอาไปหมัก ใบมันเขาเอาหมักใบกระถินบุกปนใบมันเขาหมักถ้าหมักแล้วมันไม่เป็นไร
อ๋อ
ถึงเปียกก็ไม่เป็นไร
ครับผมแต่ว่าอย่าให้กินสดๆ
ใช่
ไม่ดี
ไม่ดี
ครับผม
หรือมันเดินไปมันกินบ้างอะไรบ้างก็เรื่องของมันแต่
ไม่เป็นไร
ไม่ถึงกับขนาดว่ากินไม่ได้เลยมันไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ ก็คือกินพอเป็นยาได้
ใช่บางตัวมันแพ้มันก็มีเมามีเบื่อมีตายได้
อ๋อ
เหมือนมันสำปะหลังไอ หัวมันล้างไอ้รากมันล้างอะไรที่เขาอันนี้เขาต้องเอาไปหมักก่อนใช่ไหมเขาไม่ได้ให้กินสด
เออใช่เพราะเวลาไปเจอคนที่ให้วัวกินเปลือกมันล้างนะเขาจะต้องคุมอะไรให้เรียบร้อยนะ
ใช่ ก็ต้องหมักก่อนต้องหมัก 21 วันก่อน
ต้องหมักก่อน อ๋อ อันนี้คือข้าว
ข้าวบูดครับที่เหลือจากร้านเนื้อย่าง
เอาให้วัวกินข้าวบูดไม่เสียสุขภาพหรอครับ
ไม่เป็นไรครับ กากเบียร์มันบูดไหมล่ะ
บูดครับ
เออเขายังซื้อกันแพงอย่างกากเบียร์ข้าวมันดีกว่ากากเบียร์อีก
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นมันกินได้ให้มันกินไปเลยครับ
ไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย
อืม แล้วตั้งแต่ให้กินข้าวนี่มี
ไม่ต้องให้กินข้าวผัดอเมริกัน
อ๋อไม่คือแต่ให้วัวกินข้าวนี่มีวัวป่วยวัวอะไรบ้างไหมครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
อืม
ดูมันหิวขนาดไหนมันอยากกินครับ
ครับผม แสดงว่าท่านผู้ใหญ่เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนจริงๆเนาะ
ใช่
ใช้ของทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะผมว่าเนาะ
ข้าวมันไม่ได้มีมาทุกวันหรอกแต่มัน ถ้ามีมาเราก็ให้มันกิน
ถ้ามี ถ้ามีถือเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ฟลุก
อืมครับผมต้องใส่อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
<laughs> ต้องใส่น้ำให้มันสดด้วย
อ๋อ ไม่ได้ให้กินแห้ง
ถ้ากินแห้ง มันสะบัดทิ้งหมด
ๆครับผมอ๋อมีวิธีการอย่างนั้นด้วย
ครับเดี๋ยว
ใส่น้ำเข้าไปเนาะ
ใส่น้ำผมใส่เกลือนิดหน่อย
อ๋อใส่น้ำใส่เกลือด้วย
ครับ
ครับผม ทำไมต้องใส่เกลือครับผู้ใหญ่
ก็เพิ่มรสชาติให้มันนิดหนึ่ง
อืม
เกลือมันดีทุกอย่างเลยครับทุกอย่างใส่เกลือได้หมด
อันนี้คือเกลือ
เกลือเม็ด
เกลือเม็ดเนาะ
ครับ
ครับผม
ไม่ได้ซื้อมาหรอกน้องชายเขา
ตอนนี้มีข้าว
เกลือนิดหน่อย
น้ำเกลือนิดหน่อยเนาะ
ครับโอเคครับแค่นี้
ใส่ให้ เหมือนข้าวต้มเลยนะผมว่าเนาะ
ครับครับโอเคครับ
ประมาณนี้นะผู้ชมดูอาการวัวผู้ชมครับกระสับกระส่ายเลย
ประมาณ
<laughs> อืม โอ้อย่างนี้นะผู้ชมครับ โอ้ดูดกินเลยนะผู้ใหญ่
ครับ
ประโยชน์ที่เขาได้คืออาหารแน่นอนสารอาหารเนาะ
ใช่ คาร์โบไฮเดรตเต็มเต็ม คาร์โบไฮเดรตทำให้อ้วนแล้วเมื่อเรากินข้าวรอบดึกอะแป๊บเดียวอ้วน
ครับผม คือ
มันเป็นแป้งไง
ครับผม ไม่ได้เน้นมื้อเช้าเน้นมื้อเย็นเนาะ
ครับเน้นมื้อเย็น
ครับผม ตามที่ผู้ใหญ่บอกเลยนะครับ
แต่มันไม่ได้มีทุกวันไอ้ตัวนี้มัน4-5 วันมีมาครั้งหนึ่ง
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ
ใช่ก็ คือว่าเขาโชคดีในวันนี้ไป ไม่ใช่จะโชคดีทุกวัน
ครับผม เนี่ยดูเอาเองแล้วกันนะครับ
กินสุดยอด
สุดยอดเลยนะผู้ชมครับ
แต่ไม่แนะนำให้หุงข้าวให้กินครับเปลืองครับ อันนี้ข้าวเหลือครับข้าวบูดข้าวเหลือมาจากร้านเนื้อย่าง
ให้ใช้ของที่เหลือนะผู้ใหญ่เนาะ
ใช่
ครับผมตอนนี้ก็มื้อเย็นก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับยางเสริมฟางนี่หน่อย
อ๋อสุดท้ายเหมือนเดิมสโลแกนเดิม
ใช่มาม่า
มาม่า
ส่งท้ายด้วยมาม่า
ครับผม
เนี่ยปากเหมือนปากควายเงี้ยเขาว่าเลือกวัวปากเหมือนปากควายมันกินไม่เลือก
ปากใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ ปากใหญ่มันกินไม่เลือก
ครับผม ท่านหนึ่งนะผู้ชมครับ คือถ้าเกิดว่าจะเลือกพันธุ์วัวแม่พันธุ์วัวพ่อพันธุ์เนาะ
ที่กินหญ้าง่าย
ครับผมให้เลือกปากใหญ่ๆอย่างนี้
ๆปากเหมือนปากควาย เดี๋ยวดูตัวอย่างได้นะ
แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ
<laughs> ทำไม
ปากกว้างๆมันดียังไงครับผู้ใหญ่
มันกินหญ้าง่ายครับมันไม่เลือกถ้าปากแหลมๆมันมักจะดมๆก่อนแล้วค่อยกิน
อ๋อ อย่างนั้นเลย
ใช่ถ้า
คือถ้าดมไม่ถูกใจก็จะไม่กิน
ใช่ แต่พวกปากอย่างนี้ มันจะไม่ดมเห็นไหมที่มันเลียกินพวกนี้เมื่อกี้
ครับผมมันจะกินเลยเนาะ
มันจะกินเลย
อ๋อนั่นมันตวัดกินเลยเนาะผู้ใหญ่
มันไม่ต้องดม
อ๋อไม่มีดมนะ
ครับไม่มีดม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ปากแหลมๆนี่
เคยเห็นควายกินขยะไหมครับนี่ควายกินขยะ
โอ้เป็นเรื่องที่เรา เพิ่งสังเกตดูนะผมเพิ่งสังเกตด้วยตัวส่วนตัวผมนะ
ไปดูวัวว่าปากเหมือนควายมันปากเหมือนกันจริงไหมมันปากหนา
อ๋อ
คือส่วนนี้มันจะบานออกมันไม่แหลมปิดถ้าแหลมปิดมัน กินยากมัน
มัน
เลือก
เลือก
ใช่
แต่ตัวนี้นี่ ใช้คำว่าขยะเลยเนาะ
ใช่ควายกินขยะ
ครับผมเพราะว่ามันเป็นของที่เหลือจริงๆอ่ะ ไม่มีใครกินอย่างนี้เนี่ยผมดูเนี่ยอ๋อ
<laughs> นั่นแหละ
แล้วมันก็ไม่ดมด้วย
ใช่ เพราะว่า ตามพันธุกรรมเขาที่ตามตำราเลยที่ว่าเราเลือก ควายมันปากอย่างเงี้ย
ครับผม
ปาก
ปากใหญ่
ใหญ่
วัวแล้วครับอ่ะ
ๆวัวเหมือนกันเหมือนตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกันครับนี่ปากมันจะออกมาใหญ่นี่ใหญ่ตัวนั้นก็ปากใหญ่คือกินไม่เลือกพวกนี้
มีตัวไหนปากใหญ่มาก ครับผม
ยังไงมันก็กินเหมือนกัน
จะไม่ค่อยเน้นดมเนาะ
ครับมันจะไม่ดมวับเลยนะกินเลย
ครับผม อืม
นี่ขนาดกินไม่เลือกยังไม่อ้วนเลยเพราะว่าของกินเราไม่พอ
เอาต้องยอมรับเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ เราคนเดียวของกินไม่พอแล้วเราก็ไม่ได้เน้นให้อ้วนมากเพราะเราเลี้ยงแบบต้นน้ำอ้วนมากก็ผสมติดยากอีก
อ๋อ ก็ไม่ผิดอะไรนะ
ก็ไม่ผิดอะไร ก็เราหลักวิชาเกินไม่ถึงกับหลักวิชาการ
ถูกต้องครับ คือถ้าอ้วนมากมันก็ยากเนาะที่จะ
ใช่ใช่ใช่ผสมติดยากครับ
ครับผม
เราเลี้ยงเอาลูกหรือจะเลี้ยงเอาความสวยงามก็
อืม
อยู่ที่โจทย์
ครับผม
กับคำตอบว่าต้องการยังไง
แต่ที่นี่โจทย์ที่นี่ก็คือเลี้ยงเอาลูก
คือเลี้ยงเอาลูกครับ
ไม่ได้เลี้ยงเอาสวยงาม
ไม่ได้เลี้ยงไปประกวด
ครับผม อันนี้คืออะไรครับผู้ใหญ่
<laughs> กามปูครับหน่วยกามปู
หน่วยก้ามปู
กามปู ห
ต้นก้ามปูเรา
รือชำฉาหรือว่าจามจุรีมันมีหลายชื่อ
มีชื่อที่เรียกกันฉำฉา
ครับ
จามจุรี
จามจุรีเรียกในวังประมาณนั้น
ก้ามปู
กามปูทั่วไป
ประโยชน์ของมัน
ประโยชน์ของมันก็มันมีโมลาสในนี้โมลาสคือน้ำตาล มันมีน้ำตาลมันทำให้อ้วนได้ แล้วก็เปลือกมันเปลือกของมันนี่มันเป็นเหมือนกากปาล์ม
อืม กากปาล์ม
อย่างดีใช่
อืม
ก็ สรุปง่ายๆก็คือหัวอาหารชั้นเยี่ยมของฟาร์มนี้ครับ
เคล็ดลับเลย
<laughs> ครับ
ที่อื่นไม่รู้ให้กินหรือเปล่าแต่ที่นี่ให้กิน
ครับ เอาให้กินก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ
อืม ครับผม
<laughs> มันประหยัดต้นทุนครับ
อืม ของ
มีเท่าไหร่ก็กินหมด
ผู้ใหญ่นี่เป็นถุงปุ๋ยเลยใช่ไหมครับนี่
ก็เก็บไว้ปีละ10-20ถุงปุ๋ยครับ ตอนนี้มันกำลังออกแล้วแต่ยังไม่สุก
ปีละ โอ้
ก็เก็บไว้ประมาณปีละ20กระสอบปุ๋ย
โอ้ผู้ชมครับอืม ใครจะไปรู้นะว่าของดีๆมันอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ
ใช่มัน ทุกอย่างมันอยู่ในป่าเหมือนยาเหมือนอะไรก็อยู่ในป่า คนยุคแรกก็เกิดในป่า อีฟกับอาดัมก็เกิดมาจากป่าในสวนเอเดน
ครับผมอืม
ไม่มีห้างสรรพสินค้าไม่มีโรงพยาบาล แต่เขาอยู่ได้ก็เพราะว่าในป่ามันมีสมุนไพรมีทุกอย่าง
รักษาตัวเองเนาะ ครับผม
อันนี้ก็เหมือนกันเราก็อิงธรรมชาติให้มากสุดถ้าเราซื้อเขาอย่างเดียวเราเจ๊งครับผมพูดแบบ ยืนยันได้ชัดเจนเลยว่าเจ๊งถ้าซื้ออย่างซื้อทุกอย่าง
เจ๊ง100%
เจ๊ง100%ครับ
ครับผม
ผมซื้อแค่เชือกครับทำไม่ได้เอง
โอ้ ขออนุญาตจับมือหน่อย
<laughs> ครับซื้อแค่เชือกเพราะทำไม่ได้เองนอกนั้นทำได้เองผมไม่ซื้อ
อืม ครับผม
ครับ หน่วยก้ามปูครับ
โอเค อืมให้กินทุกตัวไหมครับหรือว่าไง
ทุกตัวครับ
อืม ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับนี่
40 ปีได้แล้วมั้ง
40 ปี
ครับ
ไม่มีผลเสีย
ไม่มีผลเสียครับ
มีแต่ผลดีทั้งนั้นเลยอืม
ดีครับ ผลเสียเราคัดทิ้งแล้วครับไม่มีแต่ผลดี <laughs> มุกหน่อยมีมุกหน่อย
อ๋อ <laughs> ครับผม โอ้ใช้ได้เลยเนาะ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวมันชอบด้วยเห็นไหม
อันนี้คือถุงปุ๋ยที่ใส่
หน่วยก้ามปูครับ
หน่วยก้ามปู ถ้าตีเป็นมูลค่านี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่เนี่ย
ก็หัวอาหารกิโลละเท่าไหร่ก็เท่ากันแหละครับ
อ๋อ
เพราะว่าคุณค่ามันดีเท่ากัน
ครับผม
ถ้าวัวได้กินทุกวันมันอ้วนครับตัวนี้ มันมีทั้งน้ำตาลเหมือนกับหัวอาหารผสมกากน้ำตาลครับ
ตัวนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นน้ำตาลเลยไม่ใช่กากมันด้วย
ครับผม
น้ำตาลจากธรรมชาติ
สุดยอดเลยผู้ชมครับ
ตรงนั้นเลย
ปีหนึ่งหาไว้เกือบ20ถุงปุ๋ยเลย
ใช่ก็มากกว่านั้นก็ได้เก็บไว้ ในที่ร่มไม่ให้ฝนโดนไม่ให้อะไรมันก็ใช้ได้ตลอดปี
ครับผมมีคนแถวนี้ทำตามบ้างแล้วหรือยังครับ
ไม่มีครับ
<laughs> มีเจ้าเดียวใช่ไหม
เขา เขาเห็นแต่ผมเก็บเขาก็บอกเก็บไปเพื่ออะไร
หัวเราะด้วยไหมตอนที่เราเก็บเนี่ย
ใช่ใช่ ไปตัวอื่นเดี๋ยว
เสมอภาคเนาะ
ใช่
โอ้ยตัวใหญ่มันยังอยากกินนะผู้ชมครับ
ก็มันอร่อย หัวอาหารชั้นเยี่ยม
นี่คือของกิน
ไม่ ไม่ต้องฝึกมันกินเป็นเลยคุณ
พวกนี้เหรอครับ
ครับเพราะว่า ดู
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะผมว่านะ
ไม่พอ
แต่ผู้ใหญ่
แต่เราให้จำกัด
ให้จำกัด
ครับตัวหนึ่งไม่น่าจะเกินครึ่งโลครับ
อะไร ครับผม
ต่อวัน
อะไรที่มากไปก็ไม่ดีเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้กินให้เป็นยานะผมว่านะ
กินเป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมเนาะ
ครับ
ครับผม โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับหมดแล้วนะผมว่า
<laughs>
ถ้าใครไม่สงวนเนาะใครจะทำตามเนาะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับอยากให้เกษตรกรทำตามเพราะมันจะได้ มีเงินเหลือกันทั่วหน้า
ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเคยซื้อหัวอาหารให้กินไหม
เมื่อก่อนซื้อครับ
อ๋อ
แต่เราเรียนรู้เองก็เลยว่ามันไม่คุ้มทุน
ครับผมแสดงว่าเคยลองผิดลองถูกมาหมดแล้ว
ใช่ โง่มาก่อนฉลาดทุกคนครับ
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลย
ครับไม่เราไม่ได้ฉลาดมาก่อน เราโง่เราเคยโง่แต่เดี๋ยวนี้เราเลิกทำพฤติกรรมนั้นแล้ว
ครับผม
เราไม่ถึงกับฉลาดแต่เราเลิกทำพฤติกรรมแบบนั้น
อืม
เราเอาวิธีที่ ลดต้นทุนดีกว่า
ครับผม ท่านดูเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันคึกคื้นขนาดไหน ผู้ชมครับ อืม พอหอมปากหอมคอเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็มันออกลูก เกือบแก่แล้วอีกประมาณสักเดือนครึ่งมันก็สุก
ครับผม
ผมก็
เล็งไว้แล้ว
ชนได้ครับชนกันได้แกะกะหมดไม่ยังไม่หมดอันนี้อันนั้นสุกแล้ว
อืม ครับผม คือตอนนี้ก็ได้เวลาไปเก็บเกี่ยวชุดใหม่มาแล้ว
<laughs>
<laughs> อืม
นี่แหละคือการจัดการครับการจัดการได้มันก็ดี
ครับผม การจัดการดีมีชัยไปกว่าครึ่งเนาะผมว่าเนาะ
ครับ ถึงจะแห้งขนาดไหนมันก็กิน
ครับผม เคยมีคนซื้อขายกันไหมครับผลนี้
ไม่มีเหมือนผมหรอก
อ๋อ ไม่มีใครที่จะให้วัวกินแบบนี้นะผมว่าเนาะ
<laughs> ครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายหรอกเก็บเอาเยอะแยะ
ครับผม ผมยังยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะผู้ชมครับวัวที่นี่ไม่มีหัวอาหาร <laughs> ไม่มีรำ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแร่ธาตุก้อนให้เลียด้วย
ครับผมนี่แหละครับที่เขาบอกว่าประหยัดต้นทุนมันจะเกิดกำไรเนาะ
ใช่
ถ้าท่านไม่ได้เห็นเองกับตาท่านก็ไม่เชื่อเหมือนผมนะครับแต่ว่าพอดีผมมาเห็นทุกครั้ง
แนะนำอีกนิดหนึ่งว่าถ้าอยากจะประหยัดไอ้ เรื่องแร่ธาตุก้อนน่ะให้พี่น้องซื้อเกลือเม็ดมาไว้ให้มันกินให้มันเลีย เกลือเม็ดแล้วใส่ ท่อซีเมนต์ใส่อะไรไว้ก็ได้ มันจะเลียของมันเองเวลามันต้องการ
อ๋อ คือไม่ต้องไปผสมน้ำผสมอะไรเท
ไม่ต้องผสมน้ำครับเทเอาไว้
ใส่เลย
ถ้าหมดก็เติม
ครับผม
มันจะถูกกว่าเพราะเกลือมันกิโลหนึ่งมันถูกกว่า ไอ้แร่ธาตุแน่นอน
ครับผมเพราะว่าคงไม่มีวัวตัวไหนที่จะเลียเกลือได้ทั้งวันเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ โอ้
พอเลียเสร็จมันก็หิวน้ำ
ครับผม
มันก็ระบบภายในมันก็ดีขึ้น
ครับผม คือตอนนี้ผู้ใหญ่ให้อาหารเกือบเสร็จแล้วเนาะ
ครับ
บางคนนี่เขาให้อาหารเสร็จแล้วเขากลับบ้านนอนเลย
ครับ
ของผู้ใหญ่ยังไม่กลับ
ครับผมต้องสังเกตดูพฤติกรรมแต่ละตัวก่อนเป็นยังไงเหมือนเดิมไหมแต่ละมันเป็นปกติไหม ในแต่ละวันดูน้ำดูอะไรให้เขาทั้งหมด
ครับผมแต่หลักๆคือได้สังเกตพฤติกรรมของวัว
ครับ ใช่ใช่ใช่ว่าเหมือนเดิมไหมวัวควาย
สำคัญแค่ไหนครับ
ก็ จะได้รู้ว่าสุขภาพมันปกติหรือไม่ปกติ
อืม คือช่วงเย็นๆช่วงที่เขากินนี่แหละเราสามารถสังเกตได้ชัดเจน
ครับ ครับเช้าก็ได้เย็นก็ได้ครับสังเกตได้หมด
ครับผม
ว่าตัวไหนเป็นสัตว์หรือเปล่าหรืออะไรมันสังเกตได้เช้ากับเย็น
อื
ครับ
มแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงวัวไม่ควรที่จะรีบกลับบ้านเนาะ
ครับ
อยู่คอกวัวนานนิดนึง
ใช่
อืม
มันจะสังเกตขึ้นจะได้รู้ว่าตัวไหนป่วยไม่ป่วยเราจะได้จัดการได้ทัน
ครับผม